สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ เกิดอะไรขึ้น อุลตร้าไทยแลนด์แถลง สาม ข้อไม่เข้าเชียร์ทีมชาติไทยในสนามซีเกม สองพันยี่สิบห้า แม้ให้ชมฟรีทุกกีฬา แต่ต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนก่อน ไม่เข้าร่วมในสนาม แถลงการมติสมาชิกอุลตร้าภาคีทั่วประเทศในกีฬาฟุตบอล ฟุตซอลในมหกรรมซีเกม สองพันยี่สิบห้า ภายใต้เจตจำนงเดียวกัน เราขอยืนหยัดในจุดยืนนี้อย่างหนักแน่น จะไม่เข้าสนามเชียร์ฟุตบอลและฟุตซอลในมหกรรมซีเกมที่กรุงเทพเป็นเจ้าภาพ ตราบใดที่การกีฬาแห่งประเทศไทยยังไม่เปลี่ยนแปลงมาตรการที่ละเมิดสิทธิของผู้ชมกีฬา นี่คือเหตุผลที่เราจะไม่ถอยและไม่ยอม หนึ่ง เราปฏิเสธระบบที่ล่วงละเมิดสิทธิประชาชนผู้สนับสนุนทีมชาติไทย การบังคับให้ลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัวก่อนเข้าสนาม คือการกดทับเสรีภาพขั้นพื้นฐานของผู้ชมกีฬา ในยุคที่ข้อมูลส่วนบุคคลถูกล่าและรั่วไหลได้ง่าย การทำเช่นนี้คือการผลักประชาชนให้เสี่ยงต่อมิจฉาชีพโดยตรง และยิ่งรับไม่ได้เลยคือ มาตรการนี้ไม่เคยถูกใช้กับกลุ่ม วี ไอ พี หรือผู้มีอภิสิทธิ์อย่างเท่าเทียม นี่ไม่ใช่ความปลอดภัย แต่คือความอายุติธรรมที่ถูกบังคับให้ยอมรับ ประกอบกับประเทศกัมพูชาได้ถอนตัวกีฬาฟุตบอลไปเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นการบังคับให้ประชาชนให้ข้อมูลส่วนตัวจึงฟังไม่ขึ้น ซึ่งสิทธิ์ของประชาชนแฟนฟุตบอลไทยสามารถที่จะปฏิเสธการให้ข้อมูลส่วนบุคคลแก่ฝ่ายจัดได้ สอง เราปฏิเสธการจัดโซนเชียร์ที่ไม่เข้าใจของเกมกีฬาฟุตบอลในโลกสากล การจัดโซนทีมเยือนอยู่หลังประตูทั้งหมด มันคือการยัดเยียดความได้เปรียบให้ทีมเยือนทั้งโซน และลดทอนการกดดันหลังประตูของเหล่ากองเชียร์อุลตร้าไทยแลนด์ที่ประจำอยู่หลังประตูโซน เอส เป็นความไม่เข้าใจในการจัดโซนเชียร์ตามหลักการสากลกีฬาฟุตบอล สาม เรายืนเคียงข้างทีมชาติไทยแต่ไม่ยอมจำนนต่อการจัดการของกีฬาแห่งประเทศไทย ครั้งนี้ในกีฬาฟุตบอล แต่อย่างไรก็ตามเราจะเดินทางไปทุกสนาม ทุกแมตช์เพื่อยืนหยัดอยู่เคียงข้างนักกีฬาไทย แต่เราจะไม่ก้าวเข้าสนามแม้แต่เพียงก้าวเดียว ตราบใดที่มาตรการที่จัดการยังไม่ถูกแก้ไข การไม่เข้าสนามครั้งนี้ไม่ใช่การถอย แต่คือการลุกปกป้องศักดิ์ศรีของกองเชียร์ไทยทั้งประเทศ ในเรื่องการละเมิดสิทธิข้อมูลส่วนบุคคล และการจัดการเรื่องโซนเชียร์นี่คือจุดยืนของเราหนักแน่น ชัดเจน และไม่สั่นคลอนด้วยศักดิ์ศรี และอุดมการณ์ของผู้สนับสนุนทีมชาติไทย และแฟนบอลแหละครับ เห็นด้วยไหมครับว่าการไม่เข้าสนามของอุลตร้าไทยแลนด์ ตกลงมาตรการนี้คือความปลอดภัยหรือข้ออ้าง คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ มาโค ก๊อกเคิลเตรียมงัดไม้เด็ด import สองแข้งเทพยุโรปช่วยทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ล่าตั๋วบอลโลก U สิบเจ็ด หลังไทย U สิบเจ็ด ครับ ไล่อัดคูเวตไป สามประตูต่อศูนย์แบบโคตรมัน พลิกจากความกดดันกลับมาเป็นแชมป์กลุ่ม และตีตั๋วรอบสุดท้ายเอเชียนที่ซาอุครับ ความเดือดยังไม่ทันจบครับ เพราะล่าสุดมีข่าววงในหลุดออกมาว่ามาโค ก๊อกเคิลเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ระดับระเบิดโรงเรียน ไม่ได้เสริมธรรมดาครับ แต่เป็นการ import สองลูกครึ่ง ระดับ wonderkid จากยุโรปเลยครับ บอกตรงๆเลยนะครับ ถ้าสองคนนี้มาจริงไทย U สิบเจ็ด จะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดในอาเซียน และโหดติดท็อปเอเชีย นี่ไม่ใช่เด็กธรรมดาครับ แต่มันคือเลือดไทยสไตล์ยุโรป คุณภาพเต็ม max รอบสุดท้ายจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เปิดตัวสองแข้งเทพจากยุโรปแบบละเอียดเลยครับ มาโค ก๊อกเคิลเล็งดึง ไคลอ และซิวาเม็กเซส เข้ามาเสริมทีม เพื่อเพิ่มความครบเครื่องทั้งเกมรับและเกมรุก ไคลอ นักรบสารพัดตำแหน่งจากอังกฤษ อายุ สิบหก ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เล่นได้ทั้ง อาร์ บี ซี บี ซี เอ็ม และปีกครับ ลูกครึ่งไทยอังกฤษ ฝึกบอลจาก Nottingham Forest ระบบ Academy ระดับสูงของอังกฤษ ปัจจุบันครับอยู่กับ Chesterfield U สิบแปด เคยติดทีมชาติ U สิบเจ็ด มาแล้ว จุดเด่นแข็งแรงอ่านเกมไว ครอสบอลแม่น เล่นหลายตำแหน่ง ความดุดันสไตล์อังกฤษแท้ๆ ถ้ามาเสริมไทย U สิบเจ็ด นะครับ จะทำให้เกมรับโคตรนิ่ง บวกกับเกมรุกทางขวาโคตรน่ากลัว ซิวาเม็กเซส ปีกซ้ายสปีดเหนือมนุษย์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อายุ สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ลูกครึ่งไทยอังกฤษ พ่อคือโรเบิร์ตเอิร์นชอว์ ตำนานทีมชาติเวลส์ ปัจจุบันครับอยู่กับแมนเชสเตอร์เยาวชน วิ่ง ร้อย เมตรได้ สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง วินาที เร็วระดับโปร มีสิทธิ์เล่นให้กับ สี่ ประเทศครับ แต่เลือกไทยลงเล่น เอ เอฟ ซี U สิบเจ็ด รอบสุดท้ายมาแล้ว สาม นัด ซัดเป็น หนึ่ง ลูก จุดเด่นนะครับ เร็วแบบแฟลต เลี้ยงกินตัวโหด ยิงคม ยืนได้ทั้งปีกกองหน้า สไตล์การเล่นเหมือนรุ่นพี่เจมส์เรดฟอร์ด ถ้าลงปีกซ้ายจริงนะครับ คู่แข่งในเอเชียมีหนาวแน่นอน นี่ไม่ใช่แค่การเสริมธรรมดาครับ แต่คือการอัปเกรดแบบเปลี่ยนระดับทีม เกมรับแน่นขึ้นทันที เกมรุกอันตรายขึ้นแบบก้าวกระโดด สปีดเกมเร็วระดับยุโรปครับ สร้างความหลากหลายให้กับแท็กติกของมาโค คู่แข่งจับทางไทยไม่ได้ ทีมชาติไทยมีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นแบบชัดเจนครับ พูดง่ายๆก็คือจากทีมที่ดีกลายเป็นทีมที่โคตรโหดสุดๆ ในรุ่นของ U สิบเจ็ด ครับ และนี่คือครั้งแรกที่ทีมชาติไทยมีอาวุธแนวรุกรับจากยุโรปพร้อมกันสองคนในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ คาดการณ์นะครับ ไทยมีลุ้นไปบอลโลก U สิบเจ็ด ไหม คำตอบก็คือมีและมากขึ้นกว่าเดิมที่เคยมีครับ เหตุผลก็คือโค้ชมาโคนะครับกำลังปั้นระบบที่ลงตัวขุมกำลังในประเทศกำลังพีคเด็กเล่นด้วยความมั่นใจ ฟอร์มล่าสุดถล่มคูเวตไปสามประตูต่อศูนย์ถ้าได้ไคลอและซิวาเม็กเซสเข้ามานะครับเกมรับรัดกุม เกมรุกอันตรายระดับทวีป รอบสุดท้ายที่ซาอุนะครับ แปด ทีมจาก สิบหก ทีมจะไปบอลโลกและไทยมีโอกาสทะลุแบบเป็นรูปธรรมครับ และแฟนบอลล่ะครับคิดว่าถ้าได้ไคลอบวกกับซิวาเม็กเซสจริงไทย U สิบเจ็ด จะดีพอเล่นบอลโลกไหม คอมเมนต์มาคุยกันครับ กัมพูชาคอนเฟิร์มส่ง สิบสอง ทีมกีฬาร่วมซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยวอนชาวไทยต้อนรับ กัมพูชายืนยันส่งนักกีฬา เจ็ดสิบสอง คนจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน รายชื่อผู้เข้าแข่งขันและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยหลังปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ได้ดำเนินการส่งรายชื่อและชำระค่าลงทะเบียนครบถ้วนทุกขั้นตอน ล่าสุดนะครับ บิ๊กต้อม ธนา ชัยประสิทธิ์ หัวหน้าคณะกีฬาไทยเปิดเผยว่า หัวหน้าคณะกีฬากัมพูชาได้ยื่นรายชื่อผู้เข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นกีฬา เจ็ดสิบสอง คน และเจ้าหน้าที่ครบตามข้อกำหนด พร้อมยืนยันว่ากัมพูชาจะเข้าร่วมแข่งขันครบ สิบสอง ชนิดกีฬาประกอบไปด้วย ว่ายน้ำ กรีฑา อีสปอร์ต ฟันดาบ ยิมนาสติก ยูยิตสู คิกบ็อกซิ่ง เทควันโด ขี่ม้า เจ็ตสกี ไตรกีฬา และเทคบอล หัวหน้าคณะกีฬาไทยยังกล่าวเพิ่มเติมว่าได้ข้อร่วมมือให้แฟนบอลกีฬาชาวไทยร่วมต้อนรับนักกีฬากัมพูชาด้วยมิตรภาพไมตรีทุกสนามแข่งขัน โดยทางเจ้าภาพได้จัดที่พักแยกโรงแรมสำหรับทีมนักกีฬากัมพูชาเพื่อเสริมมาตรการด้านความปลอดภัยตลอดการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ เรามาปิดท้ายกันที่ฮือฮาทีมดังแดนอีสานคว้าตัวโบ๊ทภูวรักษ์ลูกชายของสมรักคำสิงห์ร่วมทัพขอนแก่น เอฟ ซี ครับขยับเสริมทัพใหญ่ในเลขสองโดยโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ประธานสโมสรยืนยันคว้าตัวโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์เข้ามาเสริมทีมอย่างเป็นทางการเดอะทีเร็กครับจัดการยืมตัวดาวรุ่งรายนี้มาจากอุทัยธานี เอฟ ซี เพื่อลุยศึก บี วาย ดี ดอลฟินลีกสามโซนอีสานในช่วงฤดูกาลหลังครับซึ่งถือเป็นการเดบิวต์ในลีกอาชีพอย่างเต็มตัวของลูกชายสมรักคำสิงห์ตำนานมวยโอลิมปิกทีมชาติไทยโดยเจ้าตัวเตรียมกลับไปช่วยทีมบ้านเกิดของบิดานอกจากนี้ครับขอนแก่น เอฟ ซี ยังเตรียมปิดดีลแข้งเสริมเพิ่มเติมจากฝั่งทะเลและมีการเจรจาคืบหน้าเพื่อเดินหน้าเป้าหมายเลื่อนชั้นให้สำเร็จในฤดูกาลนี้ครับ แฟนบอลคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ